สวัสดีค่ะเด็กๆ โอ้โอวันนี้มาเจอกับคุณครูอะไรเอ่ยคุณครูขอแนะนำตัวก่อนนะคะคุณครูชื่อคุณครูนิถาพรวงสุวรรณหรือคุณครูนกนั่นเองนะคะวันนี้คุณครูมีอะไรมาฝากเด็กๆคะอ่าหนังสือหนังสืออะไรลูกธรรมชาติรอบตัวนะคะของพี่อนุบาลสามนะคะเล่มนี้ทีนี้เด็กๆเปิดไปค่ะเปิดไปหน้าที่เท่าไหร่เนี่ยลูกเปิดไปหน้าที่เก้าเด็กๆดูด้านล่างนะคะหน้าที่เก้าเจอแล้วยังคะเจอแล้วใช่ไหมคะลูกอ่าดูนะคะว่าคุณครูให้เด็กๆทำอะไรวันนี้นะคะดูด้านบนก่อนค่ะคำสั่งด้านบนสัตว์แต่ละชนิดอยู่ในอันดับใดนะคะวันนี้สัปดาห์นี้เราเรียนเกี่ยวกับภาษาสู่อาเซียนนะคะแล้วก็มาเรียนรู้เกี่ยวกับสัตว์นะคะสัตว์แต่ละชนิดอยู่ในอันดับใดให้นักเรียนเขียนวงกลมล้อมรอบภาพสัตว์ที่อยู่ในอันดับที่กำหนดให้นะคะและเขียนคำตามรอยประนะคะเด็กๆดูตัวอย่างค่ะตัวอย่างข้อแรกเลยนะคะอันนี้จุดเริ่มต้นคืออะไรคะลูกว้าวเด็กๆตอบมาแล้วค่ะว่าต้นไม้อันดับที่หนึ่งหรืออันดับแรกมีรูปอะไรคะจระเข้เยี่ยมค่ะเด็กๆอันดับที่สองคืออะไรคะงูอันดับที่สามหรืออันดับสุดท้ายคือใครคะว้าวเต่าใช่ไหมคะเด็กๆทีนี้ดูข้อแรกเลยตัวอย่างนะคะเขาบอกว่าเด็กๆวงกลมอันดับที่สองเอ๊ะภาพอะไรคะอันดับที่สองว้าวเด็กๆตอบมาเยอะแยะเลยค่ะว่างูเห็นไหมคะเด็กๆก็วงอะไรคะงูอ่าเด็กๆสังเกตต่อข้อต่อไปค่ะลูกข้อต่อไปจุดเริ่มต้นของเราคืออะไรคะอย่าลืมนะลูกอันนี้คือจุดเริ่มต้นนะคะคำสั่งอยู่ด้านบนคำสั่งบอกว่าอันดับแรกอะไรคืออันดับแรกลูกภาพอะไรคะภาพอะไรคะโอ้เด็กๆตอบมาเยอะแยะเลยค่ะว่าช้างนะคะช้างนี้เป็นสัตว์ประจำชาติไทยของเราและก็ของลาวนะคะทั้งของไทยแล้วก็ของลาวนะคะคำสั่งบอกว่าอันดับแรกเด็กๆวงตรงไหนลูกวงตรงไหนลูกวงตรงไหนลูกโอเคไหมคะแล้วเด็กๆอย่าลืมว่าเด็กๆเด็กต้องเขียนตามรอยประเขียนให้สวยนะลูกไม่ต้องรีบลากช้าๆนะคะชอช้างม้วนหัวกลมแล้วอย่าลืมผูกเชือกให้ช้างด้วยนะคะเห็นไหมคะเด็กๆหัวกลมลากให้เต็มเส้นบรรทัดนะคะเด็กๆต้องเขียนทุกตัวเลยนะคะต่อไป ฟิลิปปินส์ ฟิลิปปินส์สัตว์ประจำชาติคืออะไรคะ กรูปรี เยี่ยมค่ะเด็กๆ ของสิงคโปร์ละลูก โอ้โห เด็กๆตอบมาเยอะแยะเลยว่าคืออะไรคะ สิงโต ส่วนข้อสุดท้าย ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อสุดท้ายอันนี้คุณครูให้เด็กๆไปทำเป็นการบ้านนะคะ ทำได้ไหมคะลูก ทำได้นะคะ โอเคค่ะ เยี่ยมมาก แล้วเราค่อยเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ